ดังนั้นเมื่อเรารู้แล้วว่าผู้นำแบบนี้ไม่เหมาะสมที่มาเป็นนายกรัฐมนตรี มันก็นำพาประเทศเจอกับความเสื่อมทราม สังคมย่อยยับการเมืองต่ำต้อย เศรษฐกิจย่อยยับย่ำแย่อย่างที่เราเห็นแล้วใครล่ะครับรวย คนที่มารวยอยู่ทุกวี่ทุกวันวันนี้ก็พรรคพวกเพื่องพ้องของคุณพ่อเขากลุ่มทุนพลังงานบ้างเยอะแยะมากมายในประเทศนี้พี่น้องเชื่อผมไหมมีข่าวเขาบอกว่าพวกเศรษฐีเหล่านี้เขาไปนั่งร่วมโต๊ะกันกินไวน์กันไม่ต่ำกว่ายี่สิบล้านเฉพาะไวน์ครับเพราะไวน์แต่ละคนขวดหนึ่งเป็นล้านๆเขาแดกกันยังไงผมก็ไม่รู้ครับไปกินกันเฉพาะไวน์ดังนั้นพี่น้องครับกลุ่มเหล่านี้มันจะยึดประเทศไทยโดยที่ใช้ทักษิณชินวัตรหาสอดแทรกหาอำนาจและกลุ่มทุนเหล่านี้ก็ร่วมหัวกันก็กลุ่มผลประโยชน์ของชาติเพื่อเป็นผลกำไรให้กับครอบครัวของตัวเองนี่เป็นเรื่องเลวร้ายระยำที่สุดของประเทศนี้ของพวกกลุ่มทุนเหล่านี้ถ้ากลุ่มทุนเหล่านี้คิดถึงชาติคิดถึงผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนในประเทศมันก็เป็นผลประโยชน์ร่วมของคนในชาติและสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับชาติบ้านเมืองแต่ถ้ากลุ่มทุนเหล่านี้ทำธุรกิจเยอะแยะมากมายต่างคนก็รวยมหาศาลคิดแต่ผลประโยชน์ใส่พกใส่ห่อกับตัวเองทรัพย์สมบัติชาติมีเท่าไหร่พวกหานี่ก็ผลาญเข้าพกเข้าห่อของตัวเองสุดท้ายประชาชนอย่างเราเราเนี่ยแหละครับที่มันจนอยู่ทุกวันทุกวันทุกวันแต่ไอ้กลุ่มทุนพวกนั้นมันก็รวยเอารวยเอาทำให้ชนชั้นระหว่างคนจนกับคนรวยห่างกันเหลือเกินณเวลานี้เพราะคนจันไรพวกนี้เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนไม่เห็นแก่ประโยชน์ของชาติบ้านเมืองตบมือโหมันอีกทีครับพี่น้องนี่โหอย่างเงี้ยถึงว่าโหไล่ <laughs> นี่เห็นไหมครับพี่น้องดังนั้นเราก็ต้องขึ้นมาสู้ถ้าเราไม่สู้ยืนหยัดอยู่อย่างเดียวแต่พี่น้องเชื่อไหมว่าหลายหลายคนเราก็ต้องขึ้นมาสู้กันแบบนี้หลายคนบอกว่าคุณธนาวุฒิไม่ต้องขึ้นพูดได้เหนื่อยมากหรอกเดี๋ยวทักษิณมันก็ไปแล้วลูกสาวเขาแพทองธารชินวัตรศาลรัฐธรรมนูญเขาสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่วันที่ยี่สิบเก้านี้เดี๋ยวศาลก็วินิจฉัยสุดท้ายก็ต้องไปตามอาหรือไม่ก็ถูกให้หยุดออกไปผมไม่มั่นใจครับผมยังไม่มั่นใจเพราะข่าวข่าวเข้ามาว่าโอ้โหพ่อนี่รักลูกมากอยากจะใช้ตังสองสามพันล้านสองสามหมื่นล้านเขาก็สามารถทำได้ถ้ามีช่องทางให้ทำและอุ้งอิงรอดปลอดภัยเขาพยายามทุกวิถีทางนั่นคือคดีอุ้งอิงพี่น้องครับเมื่อกี้คุณพิชิตก็ได้บอกคุณไทยกรก็ได้พูดอุ้งอิงจะถูกศาลรัฐธรรมนูญตัดสินแบบไหนอย่างไรเราก็ยืนหยัดอยู่สู้กันต่อไป